ฮกหลงหรือนารายณ์เรือนภพ นารายณ์เรือนภพหรือฮกหลง คิดว่าสองต้นนี้คงจะสร้างปัญหาให้กับหลายๆคนที่แยกไม่ออกว่าต้นไหนคือฮกหลงหรือต้นไหนคือนารายณ์เรือนภพ วันนี้เรามีวิธีการแยกบอนสีทั้งสองประเภทนี้มาฝากกันค่ะบอนสีทั้งสองประเภทนี้ให้ดูที่สีกระดูก ลักษณะรูปร่างของใบ และสีของใบเป็นหลักเปรียบเทียบกันดู ก็จะสามารถแยกความแตกต่างออกมาได้ บอนสีฮกหลง เส้นหรือกระดูกกลางใบจะมีสีขาวมากกว่าสีเขียว กระดูกกลางใบของฮกหลงใต้ใบจะมีสีขาวเช่นเดียวกับด้านบนเมื่อฮกหลงกัดสี ใบจะมีสีชมพู ใบเรียวยาว ลำต้นของฮกหลงจะเป็นสีเขียวน้ำตาล ช่วงสะโพกของฮกหลง ใบจะแคบกว่าบอนนารายณ์เรือนภพ ลักษณะความแตกต่างของบอนสีนารายณ์เรือนภพ เส้นหรือกระดูกกลางใบมีสีเขียว กระดูกใต้ใบของนารายณ์เรือนภพจะมีสีเขียวเช่นกัน เมื่อนารายณ์เรือนภพกัดสี ขอบใบจะมีสีเขียวอย่างชัดเจน ใบจะหนากว่าบอนสีฮกหลง และลำต้นของนารายณ์เรือนภพจะมีสีน้ำตาล ช่วงสะโพกจะกว้างกว่าบอนสีฮกหลง ใบมีความคล้ายใบโพ และนี่คือข้อแตกต่างของบอนสีฮกหลงและนารายณ์เรือนภพที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆของบอนสีในครั้งต่อไปค่ะ